สวัสดีครับ มาพบกับพ่อผมอีกแล้วครับดราม่าหาสแต็ก Channel ครับ นี่ครับมื้อนี้เสนอเมนูอ่อมพวงไข่ครับแซ่บๆครับสีสันครับ สไตล์เก่าครับเฮ็ดเองกินเองสแต็กเองคือเก่าครับพี่น้อง บ่ซื้อกินครับเฮ็ดเองเลย มื้อนี้ก็สิมีข้าวเหนียวครับมื้อนี้บ่ได้นึ่งเด้อซื้อมากินนี่ครับนี่ครับ ข้าวเหนียว จัดมาสี่ห่อเลยย้านบ่อิ่มแต่จักสิหมดบ่หมดอีกเรื่องหนึ่ง นี่ครับ กับแจ่วบองคือเก่ามันเหลือแจ่วบองพม่านดา เว้าแล้วก็ตุ้ยเลยครับตุ้ยแจ่วบองเลย อืม อืม นี่ครับพี่น้องพวงไข่ อืม ใส่ต้นหอมใส่ผักชีลาวครับ ผักชีลาวบ้านเราล่ะ ครับ อืม ครับ อืม ไม่นอนครับ กินผู้เดียวคือเก่าล่ะ ยามอยู่ยามกินครับยามน้อยยามก็สิหลับ อืม พี่น้อง ตุยแก้วบองอืมผักชีลาว รดน้ำเลย อ่า ของห่อหนึ่งก็สิหมดแล้วพี่น้องนะ แม่กระเทือนอะไร กินกับหยังก็แซ่บแก้วบองนี่ อืม บ่แพงพี่น้อง หาซื้อน้ำโลกกับเขาเลยครับ น้ำตลาดนัด มื้อเช้านี่ไปซื้อ น้ำโลกกับเขา ถุงละห้าสิบบาท ผักชีสิบบาทผักหอมสิบบาท ก็ประมาณ เจ็ดสิบ ซื้อเจ้ากินมันได้หน่อยครับ มาเฮ็ดกินเองเลย นี่ครับ อืม ห่อที่สองแล้วพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว สิเป็นปีแล้วครับนี่ เมนูนี่ ลองมาเฮ็ดกินมันก็น่าว่ะ เห็นเหลือถุงเดียวพอดีอยู่แล้วก็เขา ฟ้าวจับเลย ย่านบ่ทันเขาเจ้า ชุดตัวนั้นเลย หอมผักชีหอมปลาแดก อืมพี่น้อง อืม อืม อ่า ฮะ โอ้คักๆพี่น้องเอ้ยลองเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืม พี่น้อง ดูครับเนี่ย อืม แซ่บเด้อพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้ว กินไปกินมาก็สิมันถาดแล้วเนาะ ตัวนี้มันสิ กรุบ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  หากินยากนะครับ แล้วก็ เขาเจ้าก็บ่ค่อยเฮ็ดขายนำ ต้อง ไปร้านอาหารตามสั่งพวกอีสานน่ะ มันสิมี ร้อยหนึ่งก็บ่ได้ปานนี้เด้มันถาดบักใหญ่ครับ ห้าสิบบาทกับหอม ต้นหอมบักคือ เจ็ดสิบ บักพริกมันก็มีอยู่แล้วเนาะเอามาจากครัวแล้วมันติดครัวอยู่แล้วบักพริก ข้าวเบ็ดเสร็จข้าวเหนียว ห่อที่สาม เดี๋ยวสิเป็นร้อยพอดี เนาะ หาพี่น้องเอ้ยมันกินข้าวหลายแต่มื้อนี้ มันแซ่บพี่น้องอยาก เซากินบ่ได้ อืม อืม ครับ อืม บ่อยากพี่น้อง แซ่บไหม เนาะ เดี๋ยวบอกจะทำ อืม เนาะ กินไปกินมาจนหมดแล้วครับ เขาก็สามห่อแล้วโพดโพดแล้วมื้อนี้ อืม ครับ อืมไข่เหลือง โอ้พี่น้องบัดนี้ สิได้เซาแล้วบัดนี้ข้าวมันหลายแล้ว สิได้อำลาพาจากไปแล้วนะครับ พี่น้องไปเฮ็ดลองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันนะครับ เดี๋ยว มื้อหน้าผมมีเมนูหยังเนี่ยผมสิมาเฮ็ด สู่เบิ่งครับเฮ็ดสู่กินนั่นล่ะ มื้อนี้ก็ อ่อมพวงไข่ครับสไตล์ผมนะครับดราม่าหาสะแตกเฮ็ดเองกินเองคือเก่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เป็นกำลังใจผมเนี่ยลูกหลานบ้านเฮาชาวอีสานอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับ ฝาก กด Subscribe กดแชร์นะครับ นี่นะครับช่องนี่ครับ ดราม่าหาสแต็ก Channel ผู้ใด เขาเบิ่งแล้วกดไลค์กด กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ นะครับเย่คำ ก่อนไป อืม